กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ คณะครูอาจารย์และสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้คณะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/11 โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ขอนำเสนอ รักจับใจ The Romantic Musical ซึ่งเป็นเรื่องราวของหนุ่มซูเปอร์สตาร์ที่ปลอมตัวหนีข่าวฉาวมาพบรักกับหญิงสาวตาบอดแต่ใจงาม ความรักของทั้งคู่จะดำเนินต่อไปอย่างไร เพราะเธอรักเขาเมื่อตอนที่เธอตาบอด แต่เมื่อสายตาของเธอกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง เธอกลับเกลียดเขา แล้วเขาสองคนจะกลับมารักกันได้เหมือนเดิมหรือไม่ ค้นหาคำตอบได้ใน รักจับใจ The Romantic Musical ณ บัด now
จะซ้ายทีขวาทีหมุนเงยหมุนช้อนหมุนมองที่เธอ แจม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  อาบน้ำท่าไหนกินข้าวกับอะไรก็ไม่สนใจ จะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังจะลุกให้ทุกอณูเอชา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 จะชาไม่ได้แล้ว ซ้ายทีขวาทีหมุนเงยหมุนช้อนหมุนมองที่เธอ จะเธออยู่ก็กลัวจะไป ไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมล้างเลือนจะกลับบ้านไปเพื่อเอาไหม
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ซันนะครับขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับขอบคุณแดนเซอร์
ถอยถอยถอยซันมีเวลาพักแค่5 นาทีนะเดี๋ยวจะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์เขาอยากขอคิวสัมภาษณ์ซันพี่ก็เลยให้คิวเขาไปจะได้ตอกย้ำความแรงของหนังด้วยเขาส่งผมมารัดพี่ว่าน่าจะเป็นเขาส่งผมมาดังมากกว่าตอนนี้ยอดทะยานไปกว่า100 ล้านแล้วนะส่วนอาคารแกต้องเริ่มซ้อมเอเชียทัวร์แล้วนะ
พี่ฟ้าครับพี่ลืมอะไรเปล่า
Congratulations จ้าซันของพี่เก่งมากฉันภูมิใจแกจริงๆ
Love you นะครับพี่ฟ้า
ตีสินอกจากเขาจะขอคิวสัมภาษณ์แล้วพี่ให้แกเต้นโชว์เมเล่5 เพลงรวดความจริงมันก็ดีกับการโปรโมทนะแต่พี่ว่ามันเหนื่อยไปซันคงไม่ไหวหรอกใช่ไหมเนอะ
มันเป็นหน้าที่ของผมครับ
Love you too.
ไม่ได้ครับเข้าไม่ได้คนนอกห้ามเข้าที่นี่เป็นที่ส่วนตัวครับ
ฉันคือคนนอกนะฉันเป็นเพื่อนของซันโอ๊ยปล่อยปล่อย เฮ้ยซัน เมื่อไหร่ทีมงานแกจำหน้าฉันได้ทีวะถึงจำหน้าไม่ได้ก็น่าจำหุ่นได้นะเว้ยแต่ช่างเหอะวันนี้แกแจ่มมากเว้ยฉันไม่คิดเลยว่าแกจะมาไกลขนาดนี้
ผมไม่ได้มาไกลหรอกพี่แต่เพราะว่าพี่อ้วนเกินเลยเดินตามผมไม่ทันต่างหาก
โหยพูดแบบนี้เดี๋ยวก็แช่เรื่องน้องพลอยเลยดีไหมเนี่ย
โอ๊ยไม่ต้องแช่งแล้ว
ไหนพี่ว่าจะไม่บอกใครไง
นี่หมายความว่าพี่ซันเลิกกับน้องแพรวาแล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
สั้นๆผู้หญิงมันแรด
พี่ฟ้า
ไม่ต้องมาปกป้องมันเลยนะพี่อยากจะปกป้องแรดให้กรมป่าไม้นู่นและอย่าลืมที่ตกลงกันไว้นะอย่าพูดให้ใครรู้ว่าแกกับแพรวาเลิกกันเด็ดขาด
พี่ซัน
ใครก็ได้ตามกรมป่าไม้ให้ทีสิแรดหลุดมาละ
คอนเสิร์ตสนุกมากเลยค่ะ ขอโทษนะคะที่แพรวาเข้ามาช้า ก็แฟนคลับพี่ซันน่ะ ขอรุมถ่ายรูปกับแพรวาเต็มไปหมดเลย
อยู่ใน Impact แดดมันก็ไม่ได้ส่องทะลุลงหลังคามาจะใส่แว่นใส่หมวกทำไมล่ะคะน้องแพรวา
ก็ต้องใส่นะสิคะพี่ฟ้า ก็เพราะแพรวาเป็นเซเลบ
อะไรนะเล็บขบเนี่ยนะ
เซเลบค่ะ พี่ฟ้าไม่รู้จักหรอคะ พี่ซันคิดถึงแพรวาไหม
นี่เธอยังมีหน้ามาหาซันอีกเหรอ
ก็ถ้านักข่าวยังไม่รู้เรื่อง ก็ถือว่าเรื่องยังไม่เกิด
ซันพรณพุทธกลายเป็นของดาวเริ่มชีวิตวงการบันเทิงด้วยการเป็นนักร้อง เขาพูดเสมอว่าเขารักการร้องเพลง แต่ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเราเห็นเลยว่า การร้องเพลงไม่ใช่สิ่งเดียวที่เขารัก ซันยังสร้างตำนานรักของผู้หญิงนับไม่ถ้วน แต่น่าเสียดายที่ความรักของซันต้องกลายเป็นรักล่ม จนเขาได้ฉายานักร้องไตรมาสเพราะไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนครองใจทำให้เกินสามเดือน ไม่ว่าจะเป็นนางเอกน้องพีช นางงามน้องนีน่า นางร้ายยมยดา นางแบบโอชลี จนล่าสุดแพรวานางเอกน้องใหม่ ซึ่งเราก็ติดตามกันต่อไปนะคะว่า รักครั้งนี้จะล้างอาถรรพ์ฉายานักร้องไตรมาสให้กับซันได้หรือไม่
อาถรรพ์ไตรมาสคงไม่เกิดหรอกครับ เพราะเรารักกันมาก